สวัสดีครับ ผมอ้นนะครับผมจากช่อง AP gunpla นะครับ วันนี้ก็อยู่กับรายการถามมาจะตอบให้นะครับผมนี่กลับมาทำแบบต่อเนื่องแล้วนะฮะ <laughs> ช่วงนี้ก็มีคนถามเข้ามาเยอะอยู่นะครับ วันนี้ก็ได้คำถามจากคุณคุณเพรกเพรกคุงนะครับผมถ้าอ่านผิดผมขออภัยนะฮะ <laughs> อ่านชื่อคนทีไรผม ประมาททุกทีกลัวผิดนะฮะ ก็คุณเพรกนะครับถามมานะว่า part เสริมสีแดงนะครับอของตัว งานจีนตัว part เสริมของ rg Epyon นะครับผมเฉดสีแดงเนี่ยมันเหมือนกับตัว ตัวหุ่น rg ไหมนะครับหรือต้องทำสีหรือเปล่านะ โอเคเดี๋ยวเราเทียบให้ดูดีกว่านะครับนะ เริ่มด้วยสีของทาง rg นะครับสีแดงนะของตัวหุ่นก็จะมีทั้งหมดสองเฉดนะครับผม สีแรกนะฮะก็ Dark Red นะครับสีที่สองก็ Reddish Purple นะครับนี่สองสีแบบนี้เลยนะ นี่อันนี้คือตัว Dark Red นะครับแล้วก็อันนี้ก็ Reddish Purple นะครับอันนี้ก็กำลังแอบต่ออยู่นะ ส่วนทางนี้ปุ๊บงานจีนนะครับอันนี้คืองานจีนนะ ตัวนี้ตัวนี้นะครับนี่ หน้ากล่องมันเป็นแบบนี้นะผมเพิ่งทำ unbox ไปก็ฝากไปดูด้วยนะครับ <laughs> ขายซะหน่อย นะนี่งานจีนนะครับ ผมว่าตัวงานจีนมันดูสีสว่างกว่านะนี่ ลองเทียบดูนะครับนี่ สว่างกว่าค่อนข้าง เยอะอยู่นะเนี่ย นะครับ มันจะใกล้เคียงกับ Dark Red แต่ว่าสีมันจะสว่างกว่าเยอะเลยนะครับเท่าที่ดูด้วยตาเปล่านะต้องลองประกอบดูเผื่ออาจจะเนียนก็ได้นะ นะครับแต่ยังไงผมก็มีแผนทำสีอยู่แล้วแหละน่าจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับนี่ วาง คู่กับของแท้งานจีนงานแท้นี่ก็รายละเอียดก็พอๆกันเลยนะครับ <laughs> โอเคประมาณนี้นะครับผมหวังว่าคุณเพรกนะครับแล้วก็คนอื่นที่สงสัยเหมือนกันหวังว่าจะได้คำตอบนะครับผม ก็ ขอฝาก ช่อง AP gunpla ไว้ด้วยนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับมีอะไรมีคำถามอะไรสงสัยนะครับก็สามารถเข้ามาคอมเมนต์ได้ตามคลิปเลยนะเดี๋ยวผม พยายามจะตอบแล้วก็คำถามอันไหนน่าสนใจผมก็จะเอามาทำคลิปนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ